ด่วนเลยค่ะทุกคนตอนนี้เลยนะคะ เขาแจกกีตาร์สายรุ้งนะคะ จาก map Catalog Avatar นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้น้องๆน่าจะแค้นใจกันอยู่นะคะ ที่เขาบิดทรงผมสีรุ้งนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันก็ต้องมารอลุ้นนะคะน้องๆว่าโค้ดที่พี่แป้งให้ครั้งนี้เนี่ย มันจะ max ที่เท่าไหร่นะคะ เพราะยังไม่บอกเลยนะทุกคน และของชิ้นนี้นะคะ สมมุติถ้า resale มาเนี่ยเกือบ 500 Robux เลยนะบอกเลยว่ามีมูลค่านะคะน้องๆและใส่ออกมาแล้วบอกโคตรเท่เลย และของฟรีชิ้นนี้เนี่ยเขาแจกประมาณ 123,450 ชิ้นนะคะ พี่แป้งไม่แน่ใจแต่ตัวเลขเนี่ยมันประมาณนี้แน่นอนนะคะ ให้น้องๆเนี่ยเข้า map ตามพี่แป้งมาได้เลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันนะคะว่าต้องใส่โค้ดอะไรบ้าง แต่พี่แป้งชมขอบอกเลยนะคะน้องๆ โค้ดที่พี่แป้งให้ครั้งนี้เนี่ยเป็นโค้ดปัจจุบันที่พี่สามารถรับได้ ถ้าน้องๆเอามาใส่แล้วมันเขียนว่าหมดหรือไม่สามารถรับได้แปลว่าโค้ดนี้มันหมดแล้วมันเต็ม max แล้วนะคะน้องๆ ให้พิมพ์โค้ดตามพี่แป้งชมนะคะ แล้วก็กรอกแล้วก็กด redeem ไปได้เลยนะคะ น้องๆก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้นะคะ อย่างที่แป้งชมบอกค่ะน้องๆเอามาใส่แล้ว แล้วมันไม่ได้ของอย่าด่าพี่นะคะ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาตั้งไว้ค่ะว่า limit ที่เท่าไหร่นะคะ ก็รอรอบหน้าเอา มันจะเป็นเหมือนทรงผมครั้งที่แล้วเลยค่ะน้องๆที่เจ้าของเขาตั้งไว้นะคะ หากใครได้ชิ้นนี้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งใต้คลิปด้วยนะคะ